เคยสงสัยบ้างไหมว่าเรื่องราวความรักจะเป็นอย่างไรหากมีการทดสอบที่ไม่ธรรมดา ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าชายหนุ่มตามหาคู่ครองที่เป็นเจ้าหญิงแท้ๆ แต่เขาไม่พบใครที่เหมาะสมเลย คืนฝนตกหนักมีหญิงสาวมาที่ปราสาทเธอบอกว่าเธอคือเจ้าหญิง ไม่มีใครเชื่อเธอ ราชินีคิดวิธีทดสอบความจริง เธอวางถั่วเม็ดหนึ่งไว้ใต้ที่นอนสูง 20 ชั้น วันต่อมาถามหญิงสาวว่าเธอนอนเป็นอย่างไร หญิงสาวบอกว่าเธอนอนไม่หลับเพราะบางอย่างแข็งๆใต้ที่นอน ราชินีรู้ทันทีว่าเธอคือเจ้าหญิงแท้ๆ นี่คือบททดสอบที่เจ้าชายใช้เพื่อพบรักแท้ อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้